คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคิวบิกเพราะในวันนี้มีการแจ้งมาว่าบอมธนินผู้เป็นพระเอกต้องรับบทหนัก
ตรงที่พอมาขวางว่าแกจะฆ่า ต้องข้าม
อย่านะ
ต้องข้ามแกต้องข้ามศพฉันไปก่อน
แล้วมึงก็ตายเลยเหรอมึงตาย หลับตานะ ได้นะพอมิ้นปั้งคิวมิ้นมาเตรียมรอเลยแล้วมิ้นจะรู้สึกเห็นไหมลูก
โอ้โหเป็นขี้เกียจเลยเหรอ
ขายยังเนี่ย
ขายแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย หลานเจ้า หลานเจ้าไม่ปลอดภัยแล้วนะ ไปแล้วค่ะบอมไปแล้วบอม
ก็ระบอมก็ระบอม
อะไร ไม่สบายโดนยิงมา เราคือทำอารมณ์ให้แบบร่วมกับซีนได้ครับ
แอะ ซึ่งคือบทนอนบนเตียงคนไข้ทั้งวันเนี่ยนะ และเพื่อให้เล่นออกมาอย่างสมจริง บอมจึงลงทุนหลับจริงซะเลย แอะบอมคะ นอนอยู่บ้านกับมาทำงาน อารมณ์มันคงไม่ต่างกันเลยใช่ไหมคะ นาง
ทำงานเหนื่อยจังเลยมีข้าวกินไหม
คนคิดดีนอนพับหลับอร่อยอร่อยไปเลย